ร้านอัลติเมทครับ วันนี้เรามาดูไฟ CX5 นะครับ ก่อนทำก็จะมีอาการในส่วนของลอก แล้วก็ทั้งโคมก็มัวๆนะครับ ผิวมันเสื่อมสภาพ โอเคครับ อันนี้ปรับสภาพผิวเรียบร้อยนะครับ ก่อนทำการพ่น ผิวก็จะมัวๆแบบนี้นะครับเพราะเราใช้กระดาษทรายขัด ปรับพื้นผิวให้เรียบนะครับ ไล่เบอร์กระดาษทราย หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพ่นเคลือบนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ผลงานที่ได้ประมาณนี้ ใสเลย ชั้นฟิล์มสำหรับงานไฟหน้าจะมีอายุประมาณ 3-5 ปี แปรตามความร้อนและสารเคมีจากการใช้งานของลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ